สภาพหนึ่งในพันสำหรับที่เห็นอยู่นี้เป็นรถบรรทุกดั๊มหกล้อ หน้ายาว สภาพเดิมๆ แห้งๆ สดๆ เดี๋ยววันนี้ผมเอก เอส บี มอเตอร์ จะมารีวิวพร้อมสาธิตทดลองขับให้ดูสำหรับใครที่กำลังหารถรุ่นนี้อยู่ เดี๋ยวลองติดตามชมกันดูนะครับ ครับที่เห็นอยู่นี้เป็นรถ ดั๊มหกล้อยี่ห้อ Isuzu นะครับที่เรียกกันว่า Isuzu TXD สี่สิบ หรือ ดี เอ หนึ่งสองศูนย์ นะครับแล้วแต่คนเรียกนะครับบางคนเขาก็เรียก ที เอ็กซ์ ดี หนึ่งสองศูนย์ หรือ ที เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ อันเดียวกันนะครับคือความหมายเดียวกันตัวนี้เป็นรุ่นหรือบางคนเรียก Isuzu ที เอ็กซ์ เฉยๆก็เป็นรุ่นเดียวกันนะครับหรือบางคนเรียกหน้ายาวที่มีลักยิ้มสังเกตทำไมถึงเรียกว่ามีลักยิ้มดูง่ายๆนะครับเขาจะมีบุ๋มๆตรงนี้ตรงแก้มเขาเนี่ยครับตรงซุ้มล้อด้านหน้านะครับจะมีบุ๋มๆซ้ายขวาเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นลักยิ้มอ่าหรือว่าอีซูหน้ายาวของที่เราเห็นสมัยก่อนที่วิ่งกันเนี่ยตัวนี้เลยนะครับที่เขาวิ่งใช้งานกันหรือว่าเป็นสิงห์รถบรรทุกเนี่ยคือความหมายคือตัวนี้เลยแต่ก่อนเนี่ยวิ่งหนักๆแบกหนักๆตัวเนี้ยพิกัดเนี่ยแบกแทบจะล้นตัวรถไปอีกเท่าตัวเลยตัวนี้ก็สมัยก่อนถ้าไม่ได้ตัวพวกนี้เป็นตัวบุกเบิกเนี่ยบ้านเราก็ไม่ได้เจริญมาถึงทุกวันนี้นะครับก็ตัวนี้แหละเป็นตัวที่วิ่งส่งของขนของให้บ้านเราแล้วก็ทำชื่อให้อีซูซุมาจนถึงปัจจุบันนะครับทำชื่อให้ถึงอีซูซุมาถึงปัจจุบันก็ยังเป็นที่นิยมกันแต่สภาพคันนี้ผมบอกก่อนหนึ่งในพันหายากมากนะครับที่ได้รถสภาพเดิมๆแบบนี้ไปใช้งานเพราะว่าเป็นรถเดิมแท้จากหน่วยงานราชการคันนี้เป็นรถ เดิมของกรมทาง ตัวตัวนี้ประมูลออกมาถูกต้องนะครับแล้วก็เป็นรถที่เอาไว้ประจำการเฉยๆไม่ใช่รถที่ใช้งานหนักเลยได้รถสภาพเดิมๆตัวนี้เป็นยางเก้านะครับเป็นหกล้อดัมแล้วก็ดัมก็ใช้งานได้ปกตินะครับสภาพดัมใช้งานได้เลยเป็นดัมติดมาจากโรงงานด้วยตัวนี้เป็นดัมที่เดิมติดรถมาแต่โรงงานเลยไม่ใช่ดัมมาต่อเองนะครับก็ได้รถเดิมๆแท้ๆอย่างนี้ออกไปใช้งานได้เลยระบบไฟต่างๆไฟเลี้ยวแก้มกระจังหน้าเนี่ยตรงรุ่นเลยนะครับของเขาเลยแล้วก็และที่สำคัญยังใช้งานได้นะครับไฟเลี้ยวไฟหรี่แก้มไฟต่ำไฟสูงไฟผ่าหมากต่างๆไฟท้ายไฟหลังคาใช้ได้หมดนะครับตัว อ่าเดี๋ยวผมพาชมฝากระโปรงตัวนี้เหล็กหมดนะครับ เนี่ยเคาะไปเนี่ยมีแต่เสียงตึงๆเนี่ยคือเหล็กแล้วไม่ใช่เหล็กธรรมดานะครับเหล็กหนามาก สังเกตแต่ผมเคาะไปมันจะ แทบไม่ไม่ไม่ป้องไม่แป้งเลยเพราะว่ามันเหล็กหนาๆตันๆเลยนะครับเนี่ยจะมีรอยบุบนิดนึงนิดเดียวตรงนี้แค่นี้ส่วนข้างนี้ไม่มีนะครับอีกข้างหนึ่งไม่มี อ่าแล้วก็กระจังหน้าเนี่ยเหล็กหมดนะครับไม่ใช่ไฟเบอร์เหมือนทุกวันนี้ ฝาครอบไฟหน้าก็เป็นเหล็กเนี่ยมีแก้มลักยิ้มตรงนี้ตัวนี้เหล็กหมดนะครับ เนี่ยเป็นเหล็กเหล็กหนาหมด ตัวนี้สีแล้วก็สีเดิมๆด้วยคุณกันชนเหล็กหนานะครับ คุณได้สีรถเดิมๆอย่างนี้ไปใช้งานเลย เป็นรถสีเหลืองเดิมติดรถมาอย่างนี้เลยนะครับ ก็แล้วก็เป็นดัม ยิงหลังนะครับ ตัวนี้เป็นดัมยิงหลังดัมสามเมตรห้าสิบเปิดข้างได้นะครับ ตัวนี้เปิดข้างเปิดท้ายได้ เป็นยางเก้าร้อยสภาพยางเดี๋ยวผมให้ดูสภาพยางยังลึกๆสวยๆอย่างนี้เลย ยางหลังผมบอกก่อนยางคู่หลังสี่เส้นเนี่ยสภาพสวยไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ ใช้งานได้เลยสภาพยางหลังสี่เส้นเนี่ยสวยกริบเลย เป็นยางเก้าร้อยขอบยี่สิบเป็นยางเดิมมาติดรถเลย แล้วก็เปิดข้างได้นะครับ ที่ผมบอกเปิดข้างได้เวลาเวลาเราดั้มดินอะไรดินติดเนี่ยเราก็เปิดข้างเอาดินออกได้นะครับ เพื่อไม่ให้ดินติด ฝาข้างรถ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายเหล็กเดิมใช้งานได้นะครับ ตัวนี้แล้วก็มีไฟเลี้ยวไฟเบรกด้านท้ายไฟถอยต่างๆอยู่ครบนะครับ ยางสภาพยางด้านล่างเนี่ยให้ดูเลย ตัวนี้ที่เป็นเปื้อนดำๆเนี่ยก็คือเป็นยางมะตอยนะครับ เนื่องจากเป็นรถซ่อมทางนะครับ เป็นยางมะตอยเปื้อนติดรถเฉยๆนะครับ แต่สภาพบอดี้กระบะหูต่างๆเนี่ยผมให้ดู รถใช้งานเยอะไม่เยอะเนี่ยดูอย่างนี้หูได้เลยนะครับ หูเขานี่แน่นกริบเลยยังสวยอยู่เลยนะครับ ตลอดจนฝาท้ายเนี่ยโครงเหล็กเขายังสวยอยู่เลย มีแค่รอยเปื้อนจากอาคราบยางมะตอยเฉยๆนะครับ ไม่ใช่คราบน้ำมันนะครับ พื้นกระบะสวย เดี๋ยวผมพาชมพื้นกระบะของดัมเดี๋ยวยกดัมให้ดูเนี่ยอีกข้างหนึ่งฝาข้างนี่แทบจะสวยเลยนะครับ แทบจะเช็ดคราบยางมะตอยออกเนี่ยก็ สวยกริบเลยเช็ด ขัดสีซะหน่อยเนี่ยก็ผมว่าไปที่ไหนคนก็มองครับ สภาพอย่างนี้หนึ่งในพันน้อยคันนะครับ ที่จะรักษาสภาพได้ขนาดนี้ และผมบอกเลยเดี๋ยวผมพาชมคัสซีคัสซีนี่สวยมาก นึกว่ารถใหม่คัสซีมีที่เก็บยางอะไหล่อยู่ตรงนี้นะครับอ่าจะอยู่หลังเก๋งนี้มียางอะไหล่ด้วย เก็บได้ด้วย แล้วก็มียางอะไหล่ด้วยครับตอนนี้ยางอะไหล่ใช้งานได้นะครับ สภาพยังดีอยู่ข้างๆนี้เป็นที่เติมน้ำมันนะครับเนี่ยใช้กุญแจล็อกกุญแจรถเลย ดอกเดียวกับรถเลย ล็อกถังน้ำมันนะครับ เติมตรงนี้เป็นแล้วก็ประตูรถ เป็นสแตนเลสนะครับ ตัวนี้อ่ะเปิดใช้งานได้นะครับ ตัวนี้เปิดเข้ามาเนี่ยประตูเขาจะได้ประตูหนาๆอย่างนี้เลย ประตูรถเขาจะหนาๆเลย แล้วก็ภายในนะครับ ผมบอกเลย กริบเลยนะครับนี่สภาพได้ภายในเดิมๆด้วยนะครับ เป็นแผงข้างหนังเดิมๆเลย เบาะหนังเดิมๆ ของเขาเลยสภาพเบาะหนังเนี่ยผมบอกเลย แทบจะใช้งานน้อยมากดูเลยนะครับนี่รอยตะเข็บต่างๆ ยังอยู่ครบนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะดำของเดิมเขาเลยนะครับ เป็นเบาะดำของเดิมนะครับ ไม่ได้ไปทำมานะครับ เป็นเบาะเดิมๆของเขาเลยตัวนี้ แล้วก็สภาพเบาะยังแน่นอยู่นะครับ เบาะยังแน่นอยู่ยาวไปถึงฝั่งข้างเลย ก็คือจะนั่งในสเต็ปก็ประมาณคนขับหนึ่งคน แล้วก็คนนั่งข้างได้อีกสองคนนะครับ ตัวนี้เป็นเก๋งตอนเดียว ไม่มี cab นะครับ จะเป็นรถตรงรุ่นของเขาเลย แล้วก็มีประตูเหล็กนะครับ ไม่ใช่รุ่นแบบไม่มีประตู เป็นประตูประตูเหล็กละที่ที่มีประตูเหล็กละ พวงมาลัยต่างๆ เป็นพวงมาลัยใหญ่แต่เอกลักษณ์ของ Isuzu เลยนะครับ ได้พวงมาลัยเดิมเลยนะครับ คุณได้พวงมาลัยเดิมหน้าปัดต่างๆเดิมหมด สวิตช์สตาร์ท เกวัดตัวนี้เผาหัวนะครับเนี่ยจะมีเอกลักษณ์เลย เวลาติดเครื่องเราต้องเผาหัวก่อนปิดมาทางซ้ายให้ร้อยหัวเผาแดงก่อนแล้วเราค่อยติดเครื่อง ตัวนี้เอกลักษณ์อย่างหนึ่งคือต้องมีวาล์วนะครับ ดึงวาล์วเวลาสตาร์ทให้รอบจัดแล้วก็ดึงวาล์วก็ชึ่งเลยติดเลยแค่นั้น เกียร์ผมบอกก่อนเป็นเกียร์ห้า speed เดี๋ยวผมพาขึ้นชม เกียร์ห้า speed เกียร์ตรงนี้นะครับ ใช้งานได้ปกติทุกเกียร์นะครับ แน่นหมด ผมบอกเลยว่าเกียร์คันนี้ไม่มีปัญหาไม่ต้องไป overhaul ไม่ต้องไปทำอะไรเกียร์ เกียร์ฝากใช้งานได้เลยนะครับ เข้าคลัตช์เหยียบคลัตช์เข้าเกียร์ฝากยกดัมได้เลยนะครับ ตัวนี้ง่ายเลย ไม่มีอะไรซับซ้อน ไม่มีอะไรที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์วุ่นวายนะครับ มาดูความสวยของเขา คุณได้เรือนไมล์ที่แบบตรงรุ่นอย่างนี้เลยนะครับ เป็นเรือนไมล์ของ Isuzu เกวัดต่างๆ ยังอยู่ครบนะครับ เนี่ยผมบิดสวิตช์ให้ดู เนี่ยเกวัดมีไฟขึ้นนะครับ ไฟชาร์จเนี่ยขึ้น มีไฟต่างๆ แจ้งนะครับ บอกอุณหภูมิ บอกไฟชาร์จ บอกระดับน้ำมัน น้ำมันเครื่อง มีระบอกระดับระดับระดับน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ ระดับน้ำมันดีเซล บอกไฟชาร์จ บอก oil ต่างๆนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวออกซ้ายขวา เกต่างๆนะครับ เปิดไฟเลี้ยวไฟหรี่อ่าอย่างนี้ขึ้นเลย แล้วก็มีโลโก้ ได้โลโก้ Isuzu เดิมแท้เลยนะครับ อ่า ตัวนี้รู้สึกว่าจะมีแตร นี่มีแตรตรงนี้ ต้องเปิดสตาร์ทก่อน แล้วก็สวิตช์อ่า ไฟเลี้ยวอีกตรงนี้ ก้านไฟเลี้ยว อ่า มาดูส่วนของ อ่าเลขไมล์นะครับ ตัวนี้ เลขไมล์อยู่ที่ สามแสนแปดพัน สามแสนแปดพัน กิโล เป็นอ่าเรือนไมล์ของเดิมเขาเลยนะครับ ยาซากิ เป็นเรือนไมล์ของยาซากิ เนี่ยสังเกตจะมีโลโก้อยู่ ยาซากิ เป็นเรือนไมล์เดิมของเขาเลยนะครับ ตัวนี้สามารถเปิดเรือนไมล์ได้นะครับ ใช้กุญแจเปิด แล้วก็เอาเรือนไมล์ออกมาเช็ค เช็คได้ แต่ผมบอกก่อน เรือนไมล์นี้เรือนไมล์เดิมเลย ไม่ได้ไปแก้อะไรเลย เพราะว่า สามแสนเนี่ย แต่รถสภาพอย่างเงี้ยยังหายากนะครับ วิ่งแทบจะไม่ทำอะไรเลย ข้างในยังอยู่ครบหมดเลยนะมีคอนโซลเป็นเหล็กนะครับ ที่เห็นอยู่นี่เหล็ก เหล็กเพาะให้ดูเลย เป็นเหล็กไม่ใช่ไฟเบอร์นะครับ เป็นเหล็กสีเหลืองเหมือนภายนอกเลย เดิมเขาเลย มีเก๊ะสัมภาระเก็บของยังอยู่นะครับอ่ายังอยู่ใช้ใช้งานได้นะครับเนี่ย เก๊ะเก็บของเดิมของเขาเลยอ่ายังอยู่ แล้วก็จะมีชั้นเก็บของอีกชั้นหนึ่งเอาไว้เก็บของกระจุกกระจิกทั่วไปนะครับอ่าเกียร์อย่างที่ผมบอกยังอยู่ครบ มีพื้นหนังรองเท้ายังอยู่ครบนะครับ หุ้มเกียร์ยังอยู่ มีหุ้มตัวอ่า เข้าเกียร์ฝากมีขาดตรงนี้นะครับ ก็แก้ไขได้นะครับ ให้ร้านหุ้มเบาะแก้ไขตรงนี้ได้นิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่มีผลนะครับในการใช้งาน เราก็เข้าปกติตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ผ้าหลังคาบอกก่อนคันนี้ผ้าหลังคาสวยนะครับ เป็นฟองน้ำแล้วก็เป็นลายเหมือนเป็นลายฉลุของเขาอ่าผ้าหลังคายังสวย ตัวนี้ผ้าหลังคาสวยแล้วก็มี ที่เปิดให้อากาศเข้านะครับเราเปิดปรับเวลาให้อากาศจากภายนอกเข้ามาตรงนี้ด้วยก็ได้นะครับเวลาร้อนก็เปิดตรงนี้เปิดช่องตรงนี้เวลามีฝนแล้วเราก็ปิดลงก็ได้ไม่ให้อากาศเข้า แล้วก็กระจกมองหลังใช้งานได้นะครับมองหลังแล้วตัวนี้ไม่ต้องห่วงมองหลังใช้งานได้เพราะว่ามีร่องเห็นไหมครับมีร่องตักมีร่องของกระบะดำนะครับเอาไว้ให้เรามองไปด้านหลังได้เห็นนะครับเนี่ย จะมีนะครับร่องเขาจะเจาะไว้ตรงกระบะดำเพื่อให้เรามองเห็นด้านหลังด้วยแล้วก็ทัศนวิสัยเวลาเราขับจะเป็นอย่างนี้เลย อ่าใหญ่ๆกว้างๆอย่างนี้เลยแทบจะแบบอ่าพาโนรามานะครับรอบทิศทาง เนี่ยมีกระจกหูช้างมีกระจกเอาไว้รับลมด้านข้างอยู่นะครับกระจกบานใหญ่ด้านข้างอยู่ครบบานหน้าอยู่ครบกระจกมองหลังหูช้างซ้ายขวาอยู่ครบทัศนวิสัยดีนะครับเนี่ยซ้ายขวาก็มีกระจกหูช้าง แล้วก็กระจกบานใหญ่ตัวนี้มีกระจกอยู่ครบนะครับเนี่ยแล้วก็มีมือหมุน ที่เปิดประตูแผงหนังสภาพต่างๆอยู่ครบคือสภาพแทบจะ หาของมาใส่เติมแบบนี้ถ้าคนจะปั้นเนี่ย ยากนะครับ หาของอะไรครบๆอย่างเงี้ยหายากเลยเพราะว่ารถแทบจะ เดิมหมดเลย ได้รถเดิมๆไม่ต้องไปปั้นอะไรเยอะเลยนะครับนี่ ถ้าใครอยากแต่งเอาไปแต่งสวยๆเนี่ยสบายเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยเบรกตัวนี้เป็นเบรกธรรมดามอลมสภาพ ยังแห้งเดิมดีอยู่แชสซีที่สำคัญแชสซีเดี๋ยวผมให้ดูแชสซี ผมบอกก่อนแชสซีคันนี้ ไม่มีปัญหานะครับผมรับประกันแชสซี นอกในเนี่ยเนียนกริปอย่างนี้เลยเฟืองท้ายคุณได้เฟืองท้ายใหญ่ละเป็นอีซูซุเฟืองท้ายใหญ่เพราะว่าเป็นรอบช้าแล้วนะครับตัวนี้เป็นหกสูบรอบช้าอาจจะไม่เร็วปื๊ดป๊าดเหมือนรุ่นใหม่แต่เฟืองท้ายใหญ่ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับลงเบาะลงอะไรก็ลงได้นะครับตัวนี้ อ่ะแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งคือยางยางหน้า ยางหน้าโลนแล้วนะครับยางหน้าเขาโลนละก็เปลี่ยนยางคู่หน้า ยางคู่หน้าใหม่เพราะว่าตัวนี้เป็นยางเดิมติดรถมาผมไม่ได้ไปเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเพราะว่าบางทีมันจะเก่าทิ้งเฉยๆก็ไม่กี่ตังค์นะครับเปลี่ยนยางก็แล้วแต่ยี่ห้อของเราเนี่ยคุณจะได้รถสภาพ สดๆเดิมๆแห้งๆอย่างนี้เอาไว้ใช้งานเลย อ่ามาดูส่วนการทดสอบขับนะครับ ว่าเจ้า Isuzu TXD สี่สิบ คันนี้เป็นยังไงนะครับ นี่ติดเครื่องขับให้ดูเลยสภาพเดิมๆแห้งๆสดๆอย่างนี้เป็นยังไงนะครับ สภาพหนึ่งในพันนะครับแบบนี้หายากนะครับนี่ เห็นไหมครับระบบไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยใช้งานได้ครบเลยนะครับนี่ ไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยใช้งานได้ครบเลย เห็นแบบนี้นี่ยังสภาพยังกริบกริบอยู่เลยนะครับนี่เนียนกริบเนียนกริบครับตัวนี้ไม่ต้องห่วง รายงานนายเรียบร้อยแล้วอ่าแล้วก็มาดูไฟข้างหน้านะครับไฟที่แก้มเขาเนี่ยไฟเลี้ยวข้างหน้าไฟหน้าไฟต่ำไฟสูงใช้ได้หมดนะครับ แล้วก็สภาพเครื่องเนี่ยสำคัญเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยท่อไอเสียที่เขาอยู่ด้านหลังนะครับปลายท่อไอเสียเนี่ยสังเกตติดเครื่องไม่มีควันขาวนะครับ เก่าๆอย่างนี้แต่ก็ไม่มีควันขาวนะครับเครื่องยังแน่นอยู่นะครับ สภาพเครื่องยังแน่นอยู่แล้วก็เสียงไม่มีเสียงแปลกแปลกปลอมนะครับสังเกตนะครับเนี่ยสังเกตจะได้ยินเสียงเครื่องนะครับเสียงยังเนียนเรียบอยู่นะครับถ้าหลับตาไม่มองว่าเป็นรถหน้ายาวนี่แทบจะดูไม่ออกนะครับว่าเป็นรถหน้ายาวนะครับเสียงยังเนียนยังเรียบอยู่อ่า ตามตามสเปคอีซูซูเขาเลยสเปคอีซูเขาเลยเขาจะทำดีๆอ่าเสียงเครื่องเขาจะประมาณนี้เลย อ่า เนี่ยเดินหน้าถอยหลังใช้งานได้ปกติเกียร์ผมบอกก่อนนะครับห้า speed เข้าได้ทุกเกียร์ เกียร์เข้าได้ทุกเกียร์นะครับเกียร์ใช้ได้แล้วก็เกียร์เข้าเกียร์ฝากปั่นดัมใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ฮะ ตัวนี้เบรกเดี๋ยวผมเช็คให้เบรกยังอยู่ไม่ค่อยดีเดี๋ยวผมเช็คให้ อ่ะแล้วก็มาดูส่วนการยกดัมโชว์เลยแล้วเนี่ยขึ้นดัมโชว์เลยนะครับนี่ดัมขึ้นเร็วนะครับไม่ได้ขึ้นช้านะครับสังเกตเข้าเกียร์ฝากปั่นดัมขึ้นได้เลย อ่าแบบนี้เลยกริบกริบอย่างนี้เลย เนี่ยเวลาเราเทดัมดินแล้วเราก็ถอยไปเลย อ่าเดินหน้าไปเลยครับอ่าให้ฝาท้ายเขาเปิดออก เนี่ย ยกดัมดัมนี่ขึ้นสุดนะครับดัมยิงหลัง ดัมสามเมตรห้าสิบ ความยาวสามเมตรห้าสิบเปิดข้างได้เปิดท้ายได้เป็นดัมติดโรงงานมารถ ติดรถมาตั้งแต่โรงงานนะครับตัวนี้เป็นดัมเดิมเขาเลยก็ค่อนข้างจะได้ดัมสเปคมาตรฐานนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะดัมไม่ไหลนะครับนี่วิ่งเราวิ่งค้างอย่างนี้ดัมก็อยู่ค้างอย่างนี้เลยอ่าสภาพกระบอกดัมเขายังดีนะครับไม่เยิ้มไม่มีซึมเดี๋ยวผมก็พาชมสภาพดัมพื้นข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดู พอเดินหน้าถอยหลังพอแล้วล่ะเดี๋ยวดูเครื่องดีกว่า อ่าตัวนี้ฝากระโปรงเดิมนะครับตรงรุ่นเขาเลยเป็นฝากระโปรงเหล็กไม่มีบุบนะครับนี่ เดี๋ยวผมให้ดูฝากระโปรง ด้านบน ฝากระโปรงไม่มีบุบนะครับฝากระโปรงไม่มีบุบ ตัวนี้ไม่ต้องค้ำขาค้ำอะไรนะครับเป็นสปริงโช้คสปริงอยู่แล้วก็คือยกขึ้นแล้วก็ค้างเลยไม่ต้องห่วงไม่ต้องมีอะไรค้ำเป็นโช้คสปริงเหล็กสองข้างยังใช้งานได้ปกติตัวนี้เป็นกองแห้งนะครับไม่ใช่กองเปียกแล้วก็เป็นกองกระดาษนะครับของอีซูซุใช้ตรงนี้ได้เลย ไฟ เนี่ยตัวนี้ใช้ได้นะครับเนี่ยไฟผ่าหมากซ้ายขวาใช้งานได้ครบ ไฟผ่าหมากซ้ายขวาใช้งานได้ครบนะครับแล้วก็เป็นเครื่องยนต์อีซูซุตัวนี้บอกก่อนเป็นเครื่องยนต์เดิมอีซูซุหกสูบ เครื่องยนต์อีซูซุหกสูบเดิมนะครับเสียงดังหน่อยนะครับต้องขออภัย เป็นเครื่องยนต์อีซูซุของเขาเลย ตัวนี้เขาทำสีมาใช้ตรงกับหน่วยงานเฉยๆนะครับเป็นแต่เป็นเครื่องเดิมเขาแล้วก็มีดึงวาล์วตัวนี้ดึงวาล์วเวลาสตาร์ทเครื่องนะครับให้รอบจัดแล้วค่อยดึงดึงวาล์วที่ตัวข้างในนะครับข้างในตัวรถแล้วก็เครื่องติดเลยตัวนี้เป็นหกสูบหนึ่งร้อยยี่สิบแรง ของเดิมมาเลยเป็นรอบช้านะครับ ไดชาร์จใช้งานได้นะครับไดสตาร์ทบอกก่อนไดสตาร์ทเปลี่ยนมาใหม่ ไม่ใช่ไดสตาร์ทลูกใหม่เลย ตัวนี้ติดง่ายเลยติดทีเดียวก็ติดได้เลยนะครับแล้วก็น้ำไม่ดัน คันนี้น้ำไม่ดัน เดี๋ยวผมเปิดน้ำให้ดู อ้าวเดี๋ยวเปิดน้ำให้ดูสักครู่หนึ่ง ต้องดึงต้องดึงวาล์วก่อนนะครับนี่ อ่าเนี่ยดูนะครับตัวนี้ติดเครื่องอยู่นะครับนี่ เครื่องหมุนอยู่นะครับเครื่องหมุนอยู่แล้วก็น้ำไม่ดันนะครับอ่าน้ำอยู่นิ่งๆเลย เนี่ยตอนนี้เครื่องจะทำงานอยู่ เครื่องหมุนอยู่นะครับอ่า ให้ดูเลยไม่ต้องห่วงรถคันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนเรื่องน้ำดันนะครับไม่ต้องไปทำเครื่องเลย เปลี่ยนถ่ายของเหลวพอ อ่าได้เครื่องแห้งๆเดิมๆ ติดรถอย่างนี้ไปเลยนะครับ เพราะว่าไม่ใช่รถดัดแปลงคันนี้เป็นรถเดิมเดิมแท้ไม่ใช่ดัดแปลงนะครับคุณจะได้รถเดิมแท้สภาพเดิมๆแห้งๆอย่างนี้เอาไปแต่งหรือเอาไปต่อยอดสบายนะครับตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยแทบจะไม่ได้เคาะโครงอะไรนะครับตัวนี้ก็เป็นโครงเหล็ก เหล็กหนาของเขาเลยกระจังหน้าเหล็กซื้อโลโก้มีขายนะครับจะมีโลโก้อีซูรุ่นอ่าสมัยก่อนนะครับ เป็นตาตั้งสองอ่าสองตาอยู่ด้านหน้ามีขายนะครับซื้อมาใส่ได้ เนี่ยติดสภาพเดิมๆอย่างนี้เลยอ่ะในส่วนของการขับฟังเสียงเครื่องนะครับ มาดูส่วนของกระบะดำแล้วก็แชสซีดำกระบอกดำนะครับเป็นยังไงนะครับสำหรับคันนี้ว่าเดิมไหมสดแห้งจริงไหมนะครับนี่เอาเป็นว่าเบื้องต้นผมพาดูพื้นกระบะก่อนเนี่ยพื้นกระบะเป็นอย่างนี้เลยนะครับให้ดูเลยพื้นกระบะนี้เดิมๆเลยนะครับเป็นพื้นกระบะเดิมไม่ผุไม่มีรอยผุไม่มีรอยปะเลยนะครับเนี่ยสังเกตพื้นนะครับ เนี่ยสภาพพื้นสภาพคานนะครับกระดูกโครงต่างๆยังอยู่ครบแล้วก็สมบูรณ์นะครับเนี่ยให้ดูใกล้ๆเลย กระดูกพื้นคานต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์อยู่ครบนะครับพื้นนี้เรียบเลยนะครับไม่มีผุไม่มีแตกไม่มีทะลุรอยบุบนะครับแทบจะอยู่ครบหมดเลยแล้วก็ชิ้นส่วนหูดำนะครับหูดำสลัก จนถึงกระบอกดำยังสภาพแห้งดีสวยนะครับที่เห็นเปื้อนๆเยิ้มๆนี้คือเติมนะครับผมเติมน้ำมันไฮดรอลิกใส่นะครับก็เลยล้นล้นลงมาเฉยๆนะครับตัวนี้ไม่ได้เยิ้มซีลต่างๆยังแห้งดีนะครับ สังเกตนะครับปากกระบอกเนี่ย ยังแห้งดีเป็นแต่รอยเปื้อนเฉยๆนะครับแล้วก็สภาพแกนต่างๆเนี่ยใสเรียบเลยนะครับเนี่ยใสเรียบเลย ไม่มีรอยขนแมวเนี่ยลูบลูบไปก็จะรู้เลยตัวนี้ผมลูบให้ดูแล้วก็มาลูบดูถอนชั้นจริงได้นะครับนี่ สภาพแกนกระบอกหูต่างๆยัง ใสดีแล้วก็หูกระบอกต่างๆเนี่ย พูดเลยว่า มีแค่รอยเปื้อนเฉยๆนะครับแต่สภาพเนี่ย สมบูรณ์นะครับใครที่เอาไปเก็บใช้สวยๆเนี่ยสบายเลยไม่ต้องทำเยอะเลยแล้วก็มาดูส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนควรส่วนของแชสซีนะครับแชสซีเนี่ยผมให้ดูแชสซีเลย แชสซีเขาเนี่ยข้างในเป็นยังไงนะครับตอนนี้ผมยกดัมให้ดูเนี่ยดูง่ายเลย แชสซีเขา ตัวนี้ เนี่ยสังเกตวิธีดูนะครับเราดูแชสซีเนี่ยเพราะว่าถ้าเป็นรถที่เป็นกระบะบรรทุกเนี่ยจะดูยากตัวนี้เป็นดัมเรายกดูแชสซีด้านในได้เลยไม่มีบวมไม่มีพองนะครับไม่มีบวมไม่มีพองแล้วก็ไม่มีเป็นอ่าเป็นขนมชั้นไม่มีนะครับสภาพแชสซีทั้งนอกในซ้ายขวา ยังสวยเดิมดีหมดนะครับ แชสซียังสวยเดิมดีหมด อืม สรุปสำหรับเจ้า Isuzu TXD หน้ายาวคันนี้นะครับหกล้อดั๊มคันนี้ว่ามีอะไรดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับเดี๋ยวผมมาสรุปให้ดูข้อดีคันนี้คือคุณได้รถเดิมๆนะครับเดิมแท้แล้วก็สภาพแห้งๆสดๆแบบนี้ไปใช้งานใช้ใช้งานได้เลยนะครับหรือใครจะเอาไปปั้นต่อสายปั้นต่ออยากแต่งสวยใส่เลสใส่หมุดต่างๆหรือทำสีสันต่างๆได้เลยนะครับบอกก่อนว่าไม่ไม่ต้องไปปะผุไปโป๊อะไรนะครับตัวนี้ขัดแล้วก็พ่นสีได้เลยเพราะว่า body เขาสวยมากคันนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งข้อดีของเขาคือคุณได้ดัมยิงหลังสามเมตรห้าสิบแท้เดิมจากโรงงานนะครับตัวนี้ดัม เฉพาะต่อดัมนี่ก็ผมบอกเลยเดี๋ยวผมบอกราคาตอนท้ายเฉพาะค่าดัมก็ แพงกว่าตัวรถผมละที่ตัวนี้ผมบอกก่อนทะเบียนคู่มือไม่มีนะครับมีแต่เอกสารประมูลที่มาจากหน่วยงานราชการนะครับเป็นเอกสารออกมาถูกต้องซื้อมาถูกต้องมาจากทางหน่วยงานราชการไม่ต้องห่วงนะครับว่าเอาไปแล้วจะมีการมามาเอารถคืนหรือใครจะมาตามมารถว่าเป็นรถของหน่วยงานต้องไปคืนหน่วยงานหรือเป็นรถของบุคคลที่ซื้อไปแล้วไม่ต้องห่วงนะครับรถคันนี้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับมีเอกสารเอาไว้ ติดตัวรถได้เลยแล้วก็มีใบซื้อขายของผมออกใบซื้อขายรับประกันให้จากทาง เอส บี มอเตอร์ นะครับก็ไม่ต้องห่วง อย่างที่บอกรถคันนี้ประมูลมามีเอกสารประมูลมาครบถูกต้อง คนที่เคยเล่นรถ Isuzu หรือสนใจรถ Isuzu หัวยาวอยู่จะรู้นะครับว่าสภาพอย่างนี้มันมีแค่หนึ่งในพันหรือหนึ่งในสองสามพันเลยที่สภาพเดิมๆแห้งๆอย่างเงี้ยหายากละแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยก็ผมบอกราคาเลยนะครับคันนี้ราคาผมบอกเลยว่าราคา เท่ากับต่อดัมเลยอ่าหนึ่งแสน หกหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทราคาไม่ลดนะครับผมบอกก่อนราคานี้ไม่ลดละเพราะว่า รถสภาพเดิมๆอย่างนี้หาอีกพันคันจะเจอทีหนึ่งนะครับกว่าจะได้มาก็แทบจะเลือดตาแทบกระเด็นคันนี้แล้วก็เช็คให้สภาพสมบูรณ์อย่างนี้ ใครที่สนใจมาทดสอบมาดูตัวจริงลองขับดูได้นะครับอยู่ที่ เอส บี มอเตอร์ จังหวัดอุบลนะครับ search เน็ต search search Google ดูก็จะมีนะครับ ก็จะเห็นเลยมาตามแผนที่ได้เลย แนะนำว่าให้โทรนัดก่อนนะครับ จะได้เตรียมรถไว้ให้ แล้วก็นัดคิวไว้ให้ลองเผื่อบางทีอาจจะติดจองหรือขายไปแล้วก็ จะท่านจะไม่ต้องเสียเวลาวิ่งมานะครับ บางทีวิ่งมาเลยแล้วปรากฏว่าติดจองแล้วท่านก็เสียเวลาพลาดพลาดโอกาสคันนี้ไปนะครับ เพราะว่าคันนี้ผมบอกเลยว่าสวยที่สุดแล้วไม่มีละสภาพแบบนี้ เพราะว่าที่มีอย่างที่ผมให้ดูก็มีคันอื่นก็มีนะครับ แต่สภาพเขาจะไม่สวยละ ก็คันมีปัญหาเรื่องปั๊มปัญหาเรื่องเครื่องวิ่งไม่ได้กระบะมีปัญหาอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้ลงให้ดูก็ไม่ได้ก็เอามาเขามาดูเขาไม่ชอบ ก็ผมเอาเฉพาะคันที่สมบูรณ์ให้ลูกค้าแล้วกัน เอาไว้ใช้งานก็เอาไว้ ประกอบการตัดสินใจสำหรับใครที่ศึกษาอยากใช้เห็นรถแบบนี้สมัยก่อนเป็นเด็กเฮ้ยเคยวิ่งตามเคยมองเคยเห็นใน ในหนังในเพลงต่างๆเนี่ยตัวนี้เลยนะครับก็หรือเอาไปปั้นไปต่อยอดวิ่งในไร่ในสวนของเราหรือในโรงงานโกดังของเราเนี่ยวิ่งได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงเอาไปใช้งานได้เลยหน้าฝนเนี่ยผมบอกเลยไม่ต้องห่วงนะครับวิ่งคุณวิ่งไปเลยหน้าฝนดินเละๆเนี่ยเขาติดลมเขาล้อฟรีกันเนี่ยตัวนี้ไปเฉยเลย แถมไปลากเขาด้วยไม่ใช่ว่าไปเฉยใครติดลมล้อฟรีเนี่ยรุ่นใหม่ๆแรงๆเนี่ยรุ่นนี้ไปลากเขาขึ้นนะครับตัวนี้ ไม่ต้องก็คือได้ข้อดีคือหน้าฝนเนี่ยคุณสามารถลุย พื้นที่เละๆพื้นที่ทุรกันดารติดลมหรือเป็นบ่อโคลนอย่างเงี้ย คันนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าน้ำหนักเขาได้เป็นรอบช้าไม่ใช่รถรอบจัดรอบเร็วนะครับก็ เอาไว้พิจารณาดูใครที่สนใจรถบรรทุกคันนี้ก็ลองมาทดสอบขับได้นะครับที่ เอส บี Motor สำหรับวันนี้ เอส บี Motor ขอลาไปก่อนอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ช่องเราด้วยมีข้อสงสัยต่างๆก็ฝากข้อความไว้ใต้วิดีโอนี้ได้นะครับหรือโทรมาสอบถามไปเบอร์ใต้วิดีโอนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมเอก เอส บี Motor ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้าจะเป็นรถบรรทุกเครื่องจักรคันไหนก็รอติดตามชมกันดูนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ